รวมแล้วไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นเปล่าแต่สีมันเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วนะครับ สีน้ำเงินแล้วนะครับ แล้วก็ตัว body ของเลนส์เนี่ยดำแน่นอนนะครับ ใส่ขับรถจริงนะ เดินทางไปเชียงรายนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมกู้ซุปเปอร์ครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่กันใน อี พี ของซื้อขายของรีวิวนะครับผม
อยู่กับแบรนด์ Cyxus เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับกับ Cyxus ตัวนี้นะครับ สวยถูกดีนะครับผมนะ ปุ๊บนะครับ นี่นะครับออกมาที่หมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับตัวนี้นะครับปุ๊บนี่นี่คือ ตัวกล่องใส่นาฬิกาไอ้ใส่แว่นตานะครับผมนะ แล้วก็ตัว test สีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีเขาจะมีเลเซอร์หรืออุปกรณ์ที่เราเอาไว้ test สีฟ้านะครับ แบบนี้นะ ขาและ body body คือตรงนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ขานะครับ ถอดให้ดูนะครับโอ้สวยมากเลย ราคาที่ผมได้มารู้สึกจะไม่ถึงพันบาทนะครับ แล้วก็กดโค้ดนู่นนั่นนี่ลดลงไปอีกนะครับ หนึ่งพัน มีทอนนะครับ ในสเปคประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะ นี่แบบนี้นะให้ดูทุกมุมเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ สวยมากนะ สวยเลยนะครับ กับตัวทรงนี้นะครับนี่นะปึ๊บอ่ะมาแบบนี้บ้างนะครับ เอาแบบนี้แนวนี้นะปึ๊บตรงไหนที่อยู่ในเลนส์นะครับ แสงสีฟ้ามันก็ต้อง ไม่ขึ้นใช่ไหมครับนี่แบบนี้นะครับ อันนี้คือประเด็นแรกกันแสงสีฟ้าได้ไหมนะครับ แล้วเดี๋ยวมันไปดูอีกทีนึงที่ตอนกลางวันนะครับ เราไปดูให้ดูว่าผมใส่ให้ดูแล้ว แล้วเปรียบเทียบกับเลนส์นะครับ ปึ๊บเป็นไงครับเอาออกปุ๊บเห็นแสงสีฟ้าแบบเป็นขอบชัดเลยนะครับ เห็นไหมเอาออกมาเป็นรอยชัดอย่างนี้เลยนะครับ ผมนะไม่ว่า
เห็นไหมครับ อันนี้คือ แว่นนะครับของไซซัสนะ เป็นเลนส์ ที่เปลี่ยนสีนะครับ ทั้งเลนส์และก็ทั้งกรอบนะเป็นสีน้ำเงินมากๆเลยนะนี่ผมยืนตากแดดอยู่นะครับ ตอนนี้ผมมาเที่ยวที่ไร่ชาฉุยฟงนะครับ ก็จะให้เพื่อนๆเห็นนะ ว่ามันเปลี่ยนสีแล้วก็ในเลนส์อ่ะค่อนข้างที่จะ soft ขึ้นเลยนะครับกับแสงข้างนอกเลนส์เดี๋ยวผมให้ดูปึ๊บนะครับผมให้ดูนะครับ อันนี้เพื่อนๆจะเห็นภาพในแดดในวิวนะครับ แดดโอ้โหแดดเนี่ยแดดเปรี้ยงๆนะครับเปรี้ยงๆเลยนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็อันนี้ผ่านเลนส์แว่นเห็นไหมเห็นไหมครับ สีมันจะออกชาดำๆนะครับ ถ้าผมเอามาตรงเลนส์นะฮะ ปึ๊บมันจะกรองช่วยกรองแสงได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมดวงอาทิตย์อยู่ไหนวะนี่นะครับกรองแสงได้ดีเลยนะครับนี่มันเหมือน ยู วี สี่ร้อยนะครับ แล้วก็มันจะทำให้เลนส์เราเปลี่ยนเป็นสีนะครับ แล้วก็สบายตาขึ้นนะครับดู ผมจะผ่านเลนส์ให้ดูนะครับ นี่แบบ ไม่ผ่านเลนส์นะครับ กับผ่านเลนส์นะครับนี่ ภาพมันจะครึ่งหนึ่งเพื่อนๆจะเห็นความสดใสนะครับ ดู soft ลงมากเลยนะครับนี่นะครับนี่ผ่านเลนส์นะฮะ ขอบขอบด้านนอกก็จะมีนะครับ แสงสะท้อนนะครับ เราจะ มองไปที่แดดนะครับ นี่สบายตาขึ้นเยอะเลยนะครับผม นะฮะ นี่คือผ่านเลนส์เลยนะครับ นี่ผมครอบครอบเลนส์ไปแล้วฟื้บนะครับ นี่คือแดดตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับ เพื่อนๆจะเห็นภาพมัน soft ลงสบายตาขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมตัวนี้นะ